ทำไมเราถึงต้องแก้ภาวะดินเป็นกรด มีใครเคยสงสัยไหมคะ อังกับป๊าทำคอนเทนต์เรื่องของดินเป็นกรดมาเยอะมาก แล้วอังเชื่อว่าหลายคนก็ยังสงสัยนะว่า เอ้า ดินเป็นกรดแล้วทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องแก้ด้วย เดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้เรื่องของอนุภาคดินกันค่ะ
ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่าดินเนี่ยดินที่ดีก็เรียกว่าโครงสร้างดินที่ดีมันก็ประกอบไปด้วย สี่ห้า ส่วนแต่ละส่วนมีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเป็นกรดเป็นด่างนะค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินบริเวณนั้นนะมันได้เท่าไหร่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะเซตไว้ที่ว่าดินตรงที่จะเพาะปลูกเนี่ยมันจะต้องมีค่าความเป็นกรดประมาณ หกจุดห้า เหตุที่ทำให้ หกจุดห้า เพราะอะไรเพราะว่าดินนี่นะอนุภาคของดินเนี่ยถ้าคุณไปส่องด้วยกล้องเนี่ยจะเห็นเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆเนี่ยตรงนี้เอาดินเนี่ยไปตรวจสอบเราไปวัดค่า pH ก็คือวัดค่าไฮโดรเจนบวกถ้าเกิดว่าไฮโดรเจนบวกมันได้ หกจุดห้า นะครับปริมาณตัวไฮโดรเจนบวกเนี่ยต่อพื้นที่หนึ่งปริมาตรได้ pH หกจุดห้า รู้ไหมว่าตรง pH หกจุดห้า นะแล้วดินเนี่ย nature ของมันจริงๆอ่ะมันมีธาตุอาหารหลายๆอย่างอยู่ธาตุอาหารหลายๆตัวอยู่พอหลายๆตัวเนี่ยพอ หกจุดห้า ปั๊บมันจะปล่อยออกมาโดยอัตโนมัติปล่อยลงมาเป็นอยู่ในสารละลายที่อนุภาคดินอยู่พอรากมันจะอยู่สัมผัสกับไอตัว solution ตัวนี้มันก็จะดูดอาหาร เอ็น พี เค ทั้งหมดทั้งหมดมีประมาณสิบสามตัวเราถึงบอกว่าทำไมคุณต้องมาแก้ให้ได้ หกจุดห้า อีกประการหนึ่งก็คือถ้า pH หกจุดห้า อนุภาคของดินเนี่ยผิวมันไฮโดรเจนบวกมันน้อยพอมันน้อยเนี่ยมันจะดูดซับปุ๋ยที่คุณใส่เข้าไปเนี่ยได้ง่ายพอดูดซับปั๊บมันแห้งพอคุณมีใส่น้ำเข้าอีกมันชื้นมันก็จะปลดปล่อยออกมาตรงนี้แหละมันก็เลยได้สองเด้งไงใช่ไหมอันนี้สำคัญมากผมนึกว่าผมจะเน้นตรงนี้มากกว่า
สรุปนะคะว่าทำไมเราจะต้องแก้ภาวะดินเป็นกรดด้วย เมื่อกี้ป๊าป๊าก็อธิบายยาวมากๆ เรื่องของวิชาการไปแล้ว เอาแบบที่เข้าใจง่ายๆกันบ้างนะ ที่เราจะต้องแก้ภาวะดินเป็นกรดเนี่ย เหตุผลหลักๆเลยก็คือเพื่อให้พืชได้ธาตุอาหารและเจริญเติบโตได้ดีที่สุด
อืมครับ
อันนี้คือเหตุผลหลักเลยนะคะ
อืม
ส่วนสิ่งที่ป๊าพูดไปก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของวิชาการล้วนๆเลย ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำนะคะ รอบหนึ่งรอบสองรอบสามฟังฟังให้ถึงสิบรอบเลยก็ได้นะคะ อังสรุปคร่าวๆในเชิงวิชาการให้อีกรอบนึงนะว่าภาวะดินเป็นกรดเนี่ยก็คือภาวะที่มีไฮโดรเจนบวกเกาะอยู่ ซึ่งพอมีไฮโดรเจนบวกเกาะอยู่รอบๆอนุภาคดินเนี่ยมันทำให้เวลาเราใส่ธาตุอาหารหรือว่าใส่ปุ๋ยเข้าไปอ่ะปุ๋ยมันจะไม่ถูกเกาะไม่ถูกดูดที่อนุภาคดินแล้วปุ๋ยไปไหนมันก็จะมีสองทางที่มันไปได้ค่ะหนึ่งก็คือซึมลึกลงไป
ดู อืม ตัด อืม
อ่าสองก็คือยังไงไปข้างๆชะล้างไป
ชะล้างถูกชะล้าง
อันนี้ก็คือแปลว่าปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะสูญเสียไปแล้วก็ไม่ไปถึงต้นพืชนะ
สูญเสีย
ดังนั้นก็เป็นการเสียโดยใช่เหตุนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าการแก้ดินเป็นกรดเนี่ยสำคัญมากๆที่ทุกคนควรจะตระหนักแล้วก็ concern นะ ส่วนตัวช่วยที่ช่วยแก้ภาวะดินเป็นกรดได้ดี แล้วก็เห็นผลเร็วก็คือแอดซอยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ